วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่หมู
โอ้วันนี้สามียายไหมทำผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่หมูค่ะพี่น้องจ๋ามาดูกันค่ะ ขอเขาถ่ายวันนี้ค่ะ แซ่บๆเลย
แซ่บ
ค่ะ ผัดพริกให้หอมก่อนค่ะพี่น้องค่ะพริกนี่ตำใส่กระเทียมเลย
ตามใส่กระเทียม
ใส่อะไรลงไป
ใส่หมู
ค่ะใส่หมูลงไปค่ะ เราไม่ใส่หมูเยอะค่ะเพราะว่า เราจะเน้นหน่อไม้ค่ะ ไม่ค่อยชอบกินเนื้อหมูผัดเท่าไหร่ หมูกับไก่เวลาผัดจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ค่ะ
ใส่หน่อไม้
ตามด้วยอะไร
ใส่หน่อไม้
ตามด้วยหน่อไม้ค่ะ หอมหอมค่ะหอมน้ำพริก น้ำพริกที่เราตำนะคะเวลาผัดมันจะหอม หน่อไม้นึกถึงอะไรนึกถึงไอ้ แกง อะไรนะ
ปลาร้าหน่อไม้
ปลาร้าหน่อไม้แกงเปิดอะไรพวกนี้เนาะ อะไรนะอีกอย่างหนึ่งไอ้ ผัดโฮะนะ
อืม
ชอบกินผัดโฮะหน่อไม้ค่ะ ปรุงรสค่ะน้ำตาล
รสดี
รสดีค่ะ ตั้งหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ใครจะใส่ ผงนัวลงไปก็ได้ค่ะผงชูรสนะคะ
ต้องเคี่ยวสักพักหนึ่งมันเข้าเนื้อหน่อไม้
ใส่ผงชูรสลงไปนิดหนึ่งก็กลมกล่อมค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บค่ะ อันนี้ยายไหมใส่ไปแล้ว อันนี้ปล่อยไว้แป๊บหนึ่งใช่ไหม
เคี่ยวไว้สักพักหนึ่ง
ค่ะเคี่ยวไว้สักพักหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนค่ะให้หน่อไม้เข้าเนื้อเข้าน้ำก่อนค่ะเข้าเนื้อหมูก่อนค่ะพี่น้องจ๋า ผัดต่อ ชิมสิ แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า
ใส่โหระพา
ตามด้วยอะไร
โหระพา
ค่ะตามด้วยโหระพาค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ หอมหอมพี่น้อง ไปพี่น้องไปแซ่บๆน้ำกัน อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ตักให้ดูหน่อย นี่ ไม่ต้องมีใบมะกรูดเหรอ
ใส่ไปแล้วมะกรูดหน่อยนึง
อ๋อ ใส่ใบมะกรูดไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า หอมหอม ได้กลิ่นใบมะกรูด
มะกรูดโหระพา
ค่ะพี่น้องจ๋า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานมากๆ เลยใช่ไหมคะ เอาไปทานกับข้าวสวย นี่ก็แซ่บเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมๆ ค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ว่ายายไหมสิมีหยังมาให้เบิ่งอีก ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ